สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เกดพามาแอบดูหนุ่มๆเขาทำความสะอาดหน้าร้านนะคะ พอดีเสร็จงานแล้วนั่งมองไปข้างหน้าร้านเห็นหนุ่มสองคนนี้ทำความสะอาดหน้าร้าน ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เขาก็เตรียมจะเข้าหน้าร้อน ก็จะทำความสะอาดกันอย่างนี้นะคะ ตัดหญ้าแล้วก็ดูแลเศษขยะที่หน้าหิมะผ่านมานะคะ เขาก็จะไล่ทำความสะอาดกันอย่างนี้ อันนี้พี่เกดนั่งอยู่ในร้านแล้วถ่ายออกไปผ่านกระจกนะคะ เห็นไหม หนุ่มน้อยเขาตัดหญ้าทำความสะอาดตักฝุ่นนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้พี่เกดจะให้ดูว่าทางนี้เขาก็จะมีรถล้างทำความสะอาดทำความสะอาดถังขยะนะคะ ถังขยะที่อยู่ตามบ้านเรือนหรือตามตามหอตามทั่วไปในในเมืองนี้นะคะ เขาก็จะมาเก็บเก็บถังขยะแล้วก็เอามาล้างในรถนี้คือรถล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดถังขยะนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวชมไปด้วยกันนะคะ ว่าเขาจะล้างแบบไหนนะคะ เขาก็จะไปเก็บออกมาแล้วก็ทยอยล้างแล้วก็เอาไปเก็บคืนที่เดิมนะคะ ชมไปด้วยกันนะจ๊ะเขาก็จะใช้น้ำฉีดอย่างนี้นะคะ ฉีดน้ำภายนอกของถังขยะแต่ละชิ้นให้สะอาดนะคะอ่าแล้วเราก็มาดูว่าข้างๆแถวนี้นี่ค่ะพี่เกดนั่งอยู่ในร้านแล้วพี่เกดก็ถ่ายลอดออกจากห้องกระจกออกไปนะคะใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของถังขยะนะคะ พี่เกดก็เพิ่งจะเข้าใจนี่เอง อ๋อ เขาทำความสะอาดกันอย่างนี้เองเหรอ นี่ค่ะ อีกคนหนึ่งก็ไป เอาไปเก็บแล้วก็เอา ถังใหม่ออกมานะคะ ทยอยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของเมืองนี้ เขาก็จะทำความสะอาดกันอย่างนี้นะคะ พอหน้าร้อนแล้วเราก็จะมีบรรยากาศมีอากาศที่ดีแล้วก็ สะอาด นะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะทำนะคะ เห็นไหมคะ รถเขาก็จะยกถังขยะขึ้นไปล้างเองเลยนะคะ เขามีเครื่องทุ่นแรงนะคะ รอให้เครื่องทุ่นแรงทำความสะอาดของเขาไปแล้วก็ เราก็จะรอนะคะ เดี๋ยวมาชมดอกไม้ที่ร้านพี่เกดก่อนนะคะ ดอกไม้ก็สวยงามนะคะ เจ้าของร้านก็ ไม่สวยนะคะ นี่ เขาก็ฉีดน้ำอย่างนี้นะคะ ที่นี่เขาจะทำงาน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ เท่าเทียมกันหมดนะคะ เอ่อ งานแบบไหนก็ เราก็มีค่าเท่ากัน ขอให้เราขยันอย่างเดียวนะคะ